ตอนนี้ครับติดเครื่องยนต์คุณบีบคลัตช์ไฟก็ไม่ดับครับบีบคลัตช์ครับบีบคลัตช์ดูไฟเขียวไม่ดับเห็นไหมยังไม่ดับเพราะมันยังระบบมันยังไม่ถูกต้องอ่ะปล่อยคลัตช์ครับเปลี่ยนเกียร์หนึ่ง ยับบีบคลัตช์ทำไม เนี่ยจะไม่ได้มาตรงนี้ใช่ไหมเห็นไหมครับมันก็เปิดคันเร่งเบาๆครับเปิดคันเร่งเบาๆมันจะออกตัวได้เลย เร่งออกมาเร่งออกมาเร่งนิดนึงครับเร่งนิดนึงเร่งนิดนึงครับเร่งอ่ะเห็นมันออกเลยไหมเออเห็นไหมตอนนี้คุณไม่ต้องใช้คลัตช์เลยใช่ไหมครับอ่ะทีนี้เปลี่ยนไปเกียร์สองครับเปลี่ยนไปเกียร์สองงัดขึ้นครับ ไฟมันกระพริบไหมครับ เห็นไหมครับแบบนี้แสดงว่าเกียร์มันสูงไป
เกียร์ไม่สัมพันธ์กับรอบเครื่องครับ
นะครับคุณต้อง push down ลงมาซะเพื่อให้มันสุดตัวนี้มันจะบอกคุณถ้าคุณไปขี่เกียร์สี่ที่ความเร็วห้าสิบมันจะกระพริบแน่นอนเพราะว่าเกียร์กับรอบเครื่องไม่สัมพันธ์กันคุณต้อง push down มาลงไปจนกว่ามันจะไม่กระพริบนะครับนั่นคือเกียร์กับรอบเครื่องสัมพันธ์กันเกียร์หนึ่งแล้วนะ
เกียร์หนึ่งแล้ว
ทีนี้นะครับบีบคลัตช์ค้างไว้ครับบีบคลัตช์แล้วค้างไว้เลยอย่าปล่อยนะ
เหยียบคลัตช์ครับเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกไว้เหยียบเบรกไว้กำเบรกไว้ด้วยเผื่อพุ่ง
ไฟดับนะครับ
กำเบรกไว้ด้วยครับ
อ่าตอนนี้ครับ ECLUTCH มันถูกตัดการทำงานแล้ว ขึ้นครับมาตัวกันใหม่ เปลี่ยนเกียร์หนึ่งบีบคลัตช์ครับบีบคลัตช์แล้วค้างไว้เลยครับ
ค้างไว้
ไฟมันดับใช่ไหมไฟ ECLUTCH ดับตอนนี้ครับเวลาคุณออกตัวคุณต้องใช้ manual clutch ช่วยนะครับไม่งั้นมันกระตุกดับนะบางทีจะให้มันคืนมาเร็วเปลี่ยนเป็นเกียร์ว่างครับ มาแล้วพอมาปุ๊บระยะคลัตช์ก็ยุบครับปล่อยครับแล้วเช็คคลัตช์ดูไอ้ ที่จะบอกตรงนี้หมายถึงอะไรเดี๋ยวเวลาไปขี่ข้างนอกครับเผลอบีบคลัตช์ ไม่ต้องสนใจครับแค่คุณปล่อยครับความเร็วต่ำไม่เกินห้าสิบไฟตัวนี้มันจะกลับคืนมาที่ห้าวิคุณก็ shift up shift down ได้เลยแต่ถ้าความเร็วสูงเลยห้าสิบไปหกเจ็ดสิบเผลอไม่บีบคลัตช์คุณปล่อยมันจะกลับคืนมาที่สองวิ นะครับทีนี้เดี๋ยวลองดูนะครับตอนนี้รถคุณคือ ECLUTCH เพราะนั้น manual clutch ไม่ใช้แล้วนะครับไม่ต้องไปสนใจมันเลยแล้วก็ที่ผมมาแนะนำเมื่อกี้คุณ shift up shift down ได้โดยที่คุณไม่ต้อง ยกคันเร่ง ลองดูว่าแต่เวลาถึงทางร่วมทางแยกชะลอต้องยกไหม ยกไม่ยกแหกแล้วครับคุณสมบูรณ์บอกไว้ผมก็กดคันเร่งไปไม่ได้ยกแล้วก็ change เกียร์ดูว่ามัน smooth ไหม shifter ดู up down smooth ไหมอยากให้ลองตรงนั้นเดี๋ยวไปลองดูนะข้างหลังนี้เน้นความสะดวกเวลาขี่ไปเดี๋ยวมีตรงสามสามหนึ่งมานี่เขาจะเปิดระยะอันนี้ shifter ดูเลยเป็นยังไงบ้างขึ้นลงรู้สึก smooth ไหมเดี๋ยวเรามาคุยกัน เน้นความปลอดภัยเปิดระยะห่างๆกันหน่อยจะได้กดคันเร่งได้อย่าจี้กันนะเดี๋ยวตามครูฝึกไปเอาไป
โอ้โหอย่างพุ่งเลยครับ
นี่ครับผม เวฟเวฟ เวฟสี่สูบเวฟหกห้าศูนย์นะผมให้อารมณ์เหมือนเวฟเลยนะครับ ไม่ต้องมือเราไม่ต้องกำคลัตช์เลย เฮ้ยขับสนุกครับไม่ต้องกำคลัตช์เลยนี่แม่บ้านก็ขับได้สบายครับ คนที่ไม่เคยขับบิ๊กไบค์นะ
ก็ วันนี้เราได้มีโอกาสมาทดสอบเอ่อระบบ E-Clutch นะครับผมเป็นระบบ เป็นเทคโนโลยีใหม่ของทาง Honda นะครับผมที่เขาได้เปิดตัวที่ งาน อีคมา นะครับผม อิตาลีนะครับ อีคมา เป็นงานมอเตอร์โชว์ครับ
ต้องกำคลัตช์ครับผมเป็น
ก็
shifter shift up shift down ไม่ต้องกำคลัตช์เลย
ก็นี่ครับผมเป็น เป็นระบบที่เขานำมาติดตั้งในรถ รุ่น ซี บี หกห้าศูนย์ แล้วก็ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ นะครับ เป็น ปีใหม่นะครับ ปีล่าสุดเลย ที่เปิดตัวไปปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ก็ระบบนี้เป็นระบบเป็นคลัตช์อิเล็กทรอนิกส์ครับผม เป็น คลัตช์ ไฟฟ้าครับ ที่เป็นมอเตอร์ทำงานเป็นเป็นการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าสองตัวครับ เข้าไปทำงานแทนที่คลัตช์ manual ของเราครับ ที่เมื่อก่อนเราก็จะต้องกำคลัตช์นะครับ เป็นระบบ manual ครับ เดี๋ยวนี้เป็นคลัตช์ไฟฟ้าครับ ทำให้การใช้ชีวิตการไลฟ์สไตล์ของการขับขี่ ง่ายขึ้นนะครับ ผมว่าเป็นคล้ายๆกับ ระบบเกียร์ของเวฟครับ แต่ว่าคือมันยังมีคลัตช์ คือยังมีระบบคลัตช์เข้ามาเข้ามาทำงานร่วมด้วยอยู่ครับ เหมือนว่าเราจะจะใช้คลัตช์ก็ได้ครับ หรือไม่ใช้คลัตช์ก็ได้ shift up shift down เกียร์ได้แบบไม่ต้องกำคลัตช์เลยครับเนี่ยครับ ตั้งแต่ออกตัวครับ ตั้งแต่ออกตัว จนถึงตอนจอดรถครับ ไม่ต้องใช้คลัตช์เลย เข้าเกียร์ว่างตอนจอดก็ไม่ต้องกำคลัตช์เลยครับหรือจะกำคลัตช์ก็ได้ครับเราก็แค่แค่กลับแค่กำคลัตช์มันก็กลับมาใช้คลัตช์ได้เหมือนเดิม มันแบบเราจะเล่นเล่นคลัตช์นะครับเหมือนจะแบบ ออกตัวยกล้อหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็กำคลัตช์แล้วมันก็กลับมาเป็นระบบแมนนวลเหมือนเดิมครับ ถือว่าเป็นระบบดีเลยครับผม ผมได้ลองขับ ลองขี่แล้วผมว่า ผมชอบมากครับมันมันมันสะดวกครับผม เราห้อยแกงหรือถือแกงไปตลาดแล้วเนี่ยมันไม่ต้องมือซ้ายเราคือ ว่างเราสามารถทำอย่างอื่นได้เลยครับถือ GoPro ถืออะไรเงี้ยครับเวลาออกทริป ว่าสายสปอร์ตคงชอบแน่นอนครับ จากจากใจคนที่ไม่เคยขับสายสปอร์ตเลยครับผมผม ก็ขับแค่ touring ออโต้ Forza สามห้าศูนย์ครับมาลองขับผมว่าเออ ว่าผมชอบเลยครับโอเคเลย ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ อยากจะลองขี่หรือลองไปดูรถก็เข้าไปติดต่อที่ศูนย์ Honda Big Wing ได้ทุกสาขาเลยครับผม